ยินดีด้วยนะคะท่านพี่ ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยท่านเฮบิฮิเมะ งดงามมากค่ะ
ท่านเฮบิ
ท่านเฮบิฮิเมะ
ขอให้มีความสุขเยอะๆนะคะ
ยินดีด้วยนะคะท่านยินดีด้วยนะคะท่านเฮบิฮิเมะ ยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะ ท่านเฮ
ขอให้มีความสุขนะคะ
อ่าฮะ
อ๋อลูฟี่
แฮนค็อกจ๋า เธอสวยมากเลยนะจ๊ะ
เอ๊ะ อ๋อ มีความสุขจังเลย
ฉันจะทำให้เธอมีความสุขตลอดไป ฮันนี่
อ๋อ ค่ะ
ฮันนี่ ฮันนี่ของลูฟี่
ฮันนี่ ฮันนี่ ฮันนี่ค่ะ อ่าลูฟี่เราเห็นแล้วเราเห็นอย่างชัดเจนเลย ได้ที่เชื่อมเจ้ากับเราไว้ ได้ที่ไม่มีผู้ใดสามารถตัดขาด ด้ายแดงเส้นหนาที่ใหญ่ดังงูยักษ์ ลูฟี่
ฉันไม่ปล่อยแกไปหรอกหมวกฟาง
หนุ่ย